สวัสดีครับ Steel Review นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิววิธีการอัดคลิปวิดีโอพร้อมกันนะครับผมทั้งในส่วนของกล้องหน้านะครับแล้วก็กล้องหลังแบบนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะครับผมซึ่งง่ายมากๆนะครับผมแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Steel Review นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับผมให้ทุกท่านนะครับไปทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Double Cam มาก่อนนะครับผมโดยเข้าไปที่ App Store นะครับผมไปที่ค้นหานะครับ พิมพ์คำว่า Double Cam นะครับ D O U B L E C A M นะครับผมกด Search นะครับผมอ่ะนี่นะครับโลโก้สีแดงๆแบบนี้นะครับผมมีกล้องไขว้แบบนี้กดเข้าไปนะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแอปนะครับ Double Cam นะครับผมอ่าสำหรับแอปตัวนี้นะครับผมจะรองรับนะครับ มือถือนะครับผมตั้งแต่ iPhone เอ็กซ์ เอส ขึ้นไปนะครับผมสำหรับมือถือเครื่องนี้นะครับผมเป็น iPhone สิบสาม นะครับผมก็อยู่ในรุ่นที่รองรับอยู่แล้วนะครับผมอ่ะก็หลังจากที่ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็กดเปิดเข้าไปนะครับ แต่สำหรับการกดเปิดเข้าใช้งานในครั้งแรกนะครับผมก็จะต้องมีการอนุญาตนะครับให้เข้าใช้งานกล้องถ่ายรูปนะครับ แล้วก็อนุญาตให้ใช้งานในส่วนของไมโครโฟนได้ด้วยนะครับผมซึ่งทางแอปเนี่ยเขาก็จะมี message เด้งขึ้นมาที่หน้าจอนะครับ ให้เราทำการอนุญาตด้วยนะครับผมจึงจะเริ่มใช้งานได้นะครับผมหลังจากที่เราดาวน์โหลดมาเรียบร้อยนะครับ เราก็เปิดใช้งานมานะครับ เราก็จะได้ภาพแบบนี้เลยนะครับผมในส่วนของรูปตรงนี้นะครับที่เป็นกล้องหน้านะครับ เราสามารถที่จะโยกย้ายมุมได้นะครับ แบบนี้นะครับ ต้องการให้ไปอยู่มุมไหนนะครับผมและเราเนี่ยยังสามารถที่จะเปลี่ยนขนาดตรงนี้ได้นะครับ ตอนนี้เป็นในส่วนของวงกลมอยู่นะครับ เปลี่ยนรูปลักษณ์ให้เป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมขอบมนแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมหรือถ้าหากเรานะครับต้องการที่จะให้กล้องหน้านะครับผมเป็นภาพใหญ่นะครับ เราก็มากดที่ตรงนี้ได้นะครับ จะเป็นการสลับกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับผมกดแบบนี้นะครับอ่ะตรงนี้นะครับภาพใหญ่นะครับผมในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยก็จะแสดงขึ้นมาแบบเต็มจอแบบนี้นะครับ ส่วนทางกล้องหลังนะครับ ผมก็จะเป็นภาพเล็กแบบนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะสามารถสลับได้เช่นกันนะครับผมแบบนี้นะครับผมและสำหรับแอปตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะอัดคลิปได้นะครับผมทั้งในส่วนของแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวสลับกล้องก่อนนะครับผมอ่ะแบบนี้นะครับผมเพราะโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะถ่ายคลิปกันในส่วนของแนวนอนประมาณนี้นะครับผมก็จะเห็นในส่วนของกล้องหน้าและกล้องหลังแบบนี้นะครับผมเมื่อเวลาเราถ่ายคลิปไปนะครับก็เดี๋ยวลองถ่ายคลิปดูนะครับผมกดถ่ายคลิปนะครับ ตอนนี้คลิปก็เริ่มบันทึกแล้วนะครับผมจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัวเลขก็จะขึ้นนะครับ ก็จะเป็นแถบสีแดงขึ้นแบบนี้นะครับผมเราสามารถที่จะเปิดแฟลชได้นะครับผมกรณีที่ ถ่ายคลิปช่วงกลางคืนหรือในที่มืดนะครับ แสงน้อยนะครับ เราก็เปิดแฟลชตรงนี้นะครับผมอ่ะก็จะมีแฟลชขึ้นมาช่วยแบบนี้นะครับผมอ่ะนี่นะครับผมอ่าแบบนี้นั่นเองนะครับ ในส่วนของการสลับกล้องนะครับ ระหว่างที่เรากำลังถ่ายคลิปอยู่นะครับผมเราสามารถที่จะสลับกล้องได้นะครับปุ๊บแบบนี้นะครับผมอ่ะมันก็จะได้ภาพใหญ่ขึ้นมาแบบนี้นะครับสำหรับกล้องหน้านะครับผม สลับได้นะครับตลอดเวลาเลยนะครับผมก็จะช่วยในส่วนของอรรถรสนะครับ เวลาเรารีวิวสินค้านะครับผมหรือว่าสาย vlog สายท่องเที่ยวนะครับผมที่ไปถ่ายคลิปรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับผมก็จะได้อรรถรสที่แปลกใหม่มากยิ่งขึ้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาลองหยุดคลิปนะครับผมแล้วไปดูไฟล์ที่ได้กันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูไฟล์ที่ได้กันนะครับผมเดี๋ยวจะกด play ให้ดูนะครับผม
กำลังถ่ายคลิปอยู่นะครับผมเราสามารถที่จะสลับกล้องได้นะครับปึ๊บแบบนี้นะครับผมอ่ะมันก็จะได้ภาพใหญ่ขึ้นมาแบบนี้นะครับสำหรับกล้องหน้านะครับผม สลับได้นะครับตลอดเวลาเลยนะครับผมก็จะช่วยในส่วนของอรรถรสนะครับ เวลาเรารีวิวสินค้านะครับผมหรือว่าสาย vlog สายท่องเที่ยวนะครับผมที่ไปถ่ายคลิปรีวิวสถานที่ท่อง
โอเคนะครับ ยังไงก็ลองดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้มาลองใช้กันดูนะครับผมก็น่าจะชื่นชอบนะครับผมทั้งสายรีวิวสาย vlog สายท่องเที่ยวต่างๆนะครับผมน่าจะถูกใจในแอปนี้นะครับผมโอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ และถ้าหากท่านใดนะครับมีคำถามมีข้อแนะนำหรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ สามารถพิมพ์สอบถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Review นะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ